ในประเด็นต่อมานะคะที่เราจะมาพูดถึงเรื่องของจุดเน้นนะคะก็เรื่อง การ prevent preventing communication นะเราเราลองมาดูว่าไอ้ไอ้ common complication เนี่ยเรามีอะไรบ้างอันแรกก็คือการป้องกันนะคะเรื่องแผลกดทับเรื่องนี้มีความสำคัญมากเราดูบางครั้งนี่เป็นเรื่องปกติแต่พบว่าไอ้แผลกดทับที่มันเกิดกับผู้ป่วยเนี่ยนะคะมันทำอันตรายถึงเสียชีวิตผู้ป่วยได้แล้วตามสิ่งที่ตามมาคือมีค่าใช้จ่ายที่สูงดังนั้นเนี่ยการป้องกันจึงเป็นสิ่งที่เป็นมาตรการที่ดีที่สุดในเรื่องของอ่า การป้องกันแผลกดทับนะคะเรามีการประเมินความเสี่ยง อันนี้เราต้องทำเราต้องใช้นะคะเครื่องมือที่เป็นมาตรฐานที่เขามีการทดสอบความแม่นตรงความน่าเชื่อถือได้แล้วด้านที่สองก็คือการประเมินผิวหนังซึ่งในเวอร์ชั่นใหม่ๆอันนี้นะคะ evidence บอกเลยว่าเราควรจะต้องมีการประเมินผิวหนังเนี่ยตามไปด้วยไม่ใช่มีประเมินแต่เรื่องของสเกลของการเกิดแผลกดทับอย่างเดียวนะคะเพราะว่าผิวหนังเนี่ยมันเป็นประตูแรกเลยที่จะทำให้เรารู้ว่าแผลกดทับจะเกิดหรือไม่เกิดนะคะเราควรจะต้องมีการประเมินเนี่ยนะคะอย่างน้อยเนี่ยวันละสองครั้ง ทีนี้ ต่อไปนะคะเรื่องการประเมินเนี่ยอันแรกที่เราพูดถึงการประเมินเนี่ยก็จะมีประเมินอีกอันอีกอันหนึ่งเป็นอันดับที่สามนี่นะคะก็คือการประเมินปัจจัยเสี่ยงอื่นๆที่มีผลต่อแผลกดทับง่ายๆก็คืออายุค่ะ เด็กนะคะกับผู้ใหญ่แน่นอนนะคะผู้ใหญ่ต้องมีมีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดนะคะการทำงานของหลอดเลือดนะคะโรคพวกโรคที่มันเกี่ยวกับหลอดเลือดก็มีผลนะคะเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการ สูบฉีดเลือดนะคะถ้าเลือดไปเลี้ยงออร์แกนหรือร่างกายดีก็จะไม่เกิดแผลกดทับอันต่อมาก็คือเรื่องของการดูเรื่องของโภชนาการนะคะพอเราประเมินได้หมดละสามประเด็นแล้วเราต้องบันทึกค่ะ ว่าเราเจออะไรบ้างนะคะเพื่อทำให้เห็นชัดเจนว่าหนึ่งเราเป็นเรื่องของการบันทึกถ้าเกิดมีกรณีขึ้นมาเนี่ยเราก็จะไม่ไม่ต้องไปนั่งนะคะขึ้นลงขึ้นศาลนะคะเพราะเรามีการดูแลมีเอกสารชัดเจนในการป้องกันเนี่ยนะคะเมื่อกี้เราพูดถึงการประเมินต่อมาก็เรื่องการป้องกันการป้องกันก็จะมีเรื่องของการดูแลผิวหนัง แน่นอนก็คือเราต้องนะคะหลีกเลี่ยงนะบริเวณนอนนอนทับบริเวณที่เป็นปุ่มกระดูกนะคะหรือว่าถ้าสมมุติว่ามีและมีรอยแดงแล้วเราต้องไม่กดทับในบริเวณนั้นอีกดูแลผิวหนังนะคะให้สะอาดหลีกเลี่ยงการนวดการขัดถูนะคะแล้วก็ระวังในเรื่องของการใช้สบู่ซึ่งนะคะสบู่ที่ดีที่สุดก็ต้องมีกรดอ่อนๆแล้วก็ควบคุมการขับถ่ายนะคะทีนี้ในการดูแลแผลกดทับต้องดูแลให้ชุ่มชื้นนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของการเปลี่ยนท่านะคะเปลี่ยนท่าผู้ป่วยต้องเปลี่ยนทุกสองชั่วโมงนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงการ กดทับบริเวณปุ่มกระดูกนะคะแล้วก็โดยเฉพาะนะคะสิ่งที่เป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ตอนนี้ evidence ชัดเจนแล้วว่าเกิดขึ้นนะคะมากนะคะจากตัวอย่างของโควิดที่เราเพิ่งผ่านมานะคะก็จะเห็นว่ามีการป้องกันกันอย่างมากทีนี้ในการนอนเนี่ยท่านอนที่สำคัญก็คือการจัดท่านะคะศีรษะสูงนะคะไม่เกินสามสิบองศาที่เราเรียกว่า lateral นะคะอันนี้จะเห็นจะพบว่าเวลาเราไปราวผู้ป่วยหรือทำ tracer เนี่ยไม่มีแล้วค่ะที่เกิดในวอร์ดเพราะฉะนั้นช่วยกันนะคะทำให้เกิดเรื่องนี้ท่านั่งค่ะมีความสำคัญนะคะเปรียบเทียบไว้เห็นว่านั่งท่าไหนนะคะควรจะต้องเป็นท่าที่นะคะเหมาะสมก็คือต้องนั่งหลังเนี่ยเต็มเก้าอี้นะคะแล้วก็เท้าเนี่ยอยู่บนที่พักเท้าโดยไม่ให้ส้นเท้าได้ถูกกดนะคะแล้วก็มีการลดแรงกดในทุกๆสามสิบนาที นะคะอันต่อมาคือการออกกำลังกายเป็นประจำเนี่ยอาจจะออกกำลังกายที่เราเป็นทั้ง passive และ active ก็ได้คนไข้อาจจะช่วยตัวเองได้หรือเราไปช่วยในการทำ passive exercise นะคะเลือกอุปกรณ์ ลดแรงกดนะคะที่เป็นที่ทั้งที่นั่งแล้วก็ที่นอนนะคะมีหลากหลายมากเลยนะคะเราก็ต้องเลือกให้มันถูกต้องแล้วก็ห้ามใช้เลยนะคะเรื่องของห่วงยางนะคะที่เป็นรูปโดนัทแล้วก็ถุงมือนะคะมันจะมีประเด็นปัญหาเยอะมากนะคะรายละเอียดต้องไปดูในเอกสารนะคะแล้วก็ผิวหนังที่ใช้ อุปกรณ์ทางการแพทย์เนี่ยถ้าเกิดการกดทับขึ้นมาเนี่ยต้องพยายามที่จะ หยุดใช้ทันทีเลยบอกรายงานคุณหมอเลยว่าถ้าคุณหมอไม่มีการใช้แล้วต้องหยุดนะคะเพื่อจะทำให้บริเวณนั้นเนี่ยไม่เกิดอันตรายแล้วก็ดูปัจจัยเสี่ยงอื่นๆเช่นเรื่องของภาวะโภชนาการนะคะแล้วก็ดูในเรื่องของอาหารตามแผนการรักษานะคะใน monitoring เนี่ยเรา monitoring เนี่ยเราก็มีประเด็นกันอยู่นะคะว่าเราจะใช้ตัวไหนนะคะในชิปเราก็มีตัวอย่างเรามีตั้ง สี่ ห้า วิธีที่เราจะจะ ทำได้นะคะอย่างไรก็ตามใช้วิธีไหนก็ ใช้วิธีนั้นนะคะเพราะเราจะต้องไป benchmark กับองค์กรอื่นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพบก็คือว่าการใช้เครื่องมือต่างๆเนี่ยนะคะเราใช้โดยที่เราไม่เข้าใจว่ามันเป็นยังไงแล้วเราก็ เลยมีแต่ตัวเลขโดยที่ไม่เห็นผู้ป่วยเป็นเฉพาะรายและการใช้อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งก็ต้องใช้ให้มีประสิทธิภาพนะคะ ทีนี้เรื่องสุดท้ายที่จะพูดสำหรับตัว session ของยุวดีนี้ค่ะเรื่องก็คือเรื่องของการป้องกันเรื่องของ การพลัดตกหกล้มนะคะเราไม่ต้องการให้ผู้ป่วยเกิดการพลัดตกหกล้มในโรงพยาบาลนะคะในภายใต้การดูแลของเราเพราะว่าเราเนี่ยจะถูกฟ้องร้องได้นะคะแล้วพบว่าเวลาผู้ป่วยโดยเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ยนะคะเกิดการพลัดตกหกล้มแล้วจะตามมาด้วยนะคะการ การเขาเรียกว่าการเกิดภาวะนะคะของร่างกายหรือว่าของระบบต่างๆเนี่ยเสียอาจจะเป็นเรื่องของการ เขาเรียกว่าอะไรนะคะกระดูกหักนะคะอาจจะมีปัญหาอะไรต่างๆเยอะมาก ทีนี้ในกระบวนการที่เราทำอันแรกก็เช่นเดียวกันนะถ้าเราพูดถึงการป้องกันแล้วเนี่ยการประเมินความเสี่ยงมีความหมายมากแต่ถ้าเราจะประเมินความเสี่ยงโดยเราไม่เข้าใจเนี่ยมันก็จะไม่มีอะไรเลยจะเป็นการใช้นะคะวิธีการที่มันไม่ถูกต้องแล้วก็ทำให้เราเนี่ย ไม่ได้ดูผู้ป่วยเป็นรายผู้บุคคลจริงๆนะคะเราก็ต้องใช้เครื่องมือที่เป็นมาตรฐานอาจจะเป็นหรือ มอส นะคะ สเกล หรือเป็น เฮนริก ก็แล้วแต่แต่ใช้อะไรก็ต้องใช้อันนั้นนะคะทั่วทั้งองค์กรนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าผู้ป่วยอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยมีเราต้องดูประวัติด้วยนะคะว่ามีประวัติเกี่ยวกับการหกล้มไหมนะคะแล้วต่อมาเนี่ยเราก็ต้องพบว่าถามเลยค่ะว่าเอ๊ะใน สิบสอง เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีไหมนะคะการพลัดตกหกล้มที่เกิดขึ้นในบ้านมาก่อนต่อมาเราก็ต้องมีการประเมินประวัติเลยค่ะเพราะตอนแรกเราพูดถึงการใช้เครื่องมือทีนี้เราต้องมีการประเมินดูว่าเอ๊ะคนไข้เนี่ย ที่เสี่ยงต่อการขึ้นตกล้มเนี่ยมันจะมีประเด็นอะไรที่ทำให้เกิดความรุนแรงอันนี้เราดูเรื่องความรุนแรงนะคะเช่นถ้าหากว่าคนไข้มีความเสี่ยงต่อการโรคกระดูกหักเป็นเรื่องของโรคกระดูกพรุนอะไรอย่างเงี้ยเราต้อง เอาใจใส่อย่างอย่างมากเลยนะคะเพราะว่ามันจะเกิดปัญหาเรื่องของอันตรายที่จะเกิดขึ้นนะคะแล้วในเรื่องของ การใช้ยาต่างๆเช่นเรื่อง coagulation coagulating ต่างๆนี่นะคะเราต้องดูเพราะว่ายาพวกนี้จะมีผลทำให้เมื่อหกล้มขึ้นไปแล้วเนี่ยจะเกิดอันตรายอย่างมากเลยเพราะฉะนั้นเราต้องระวัง นะคะในการประเมินความเสี่ยงต่างๆเนี่ยนะคะเราควรจะต้องนะคะประเมินทั้งด้านร่างกายนะคะที่ทำให้การบาดเจ็บเนี่ยรุนแรงในผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงนะคะที่ทีมดูแลเนี่ยนะคะร่วมกันประเมินปัจจัยแล้วเนี่ยเมื่อครบถ้วนเราใช้ทีมช่วยกันประเมินแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีการดูเรื่องของสุขภาพของผู้ป่วยที่เปลี่ยนแปลงด้วยเช่นเข้ามาอยู่ในโรงพยาบาลตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะคนไข้มันเกิดภาวะที่มันเปลี่ยนแปลงทีมต้องทราบนะคะแล้วช่วยกันแล้วก็อันต่อมาก็คือสื่อสารนะคะผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงเนี่ยนะคะให้ชัดเลยเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการติดป้ายนะคะติด อะไรก็แล้วแต่เนี่ยบางองค์กรเนี่ยนะคะมีเรื่องของ fall risk แต่เมื่อเขาพบว่าคนไข้มีความเสี่ยงมากๆเนี่ยเขาจะเขียนว่า high fall risk เลยนะคะเพราะนั้นมันจะมีความแตกต่างกันนะคะเราก็ดูให้เหมาะสมกับสิ่งที่เราประเมินนะคะไม่ใช่ว่าคนไข้เนี่ยประเมินแล้วก็ใช้ fall risk กันหมดนี่มันไม่ได้นะคะ แล้วในเรื่องการสื่อสารก็เช่นเดียวกันนะคะเราต้องบอกว่าเอ๊ะเราใช้วิธีอะไรเราต้อง ทุกทุกทีมเลยนะคะต้องรู้เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเฉพาะพยาบาลอย่างเดียวบางทีนะคะก็มีสาสาขาวิชาชีพอย่างอื่นขึ้นมาดูแล้วนะคะก็ไม่ได้ ดำเนินการนะคะตามสิ่งที่พยาบาลไปแล้วในช่วงช่องว่างเนี่ยก็อาจจะต้องอาจจะมีโอกาสที่จะเกิดอันตรายกับผู้ป่วยนะคะแล้วก็อย่าลืมว่านะคะเราเมื่อใช้ป้ายระบุตัวผู้ป่วยที่เป็น ที่ลื่นโอกาสที่จะลื่นตกหกล้มแล้วเนี่ยเราควรจะต้องระวังนะคะผู้ป่วยว่าเอ๊ะแล้วถ้าการบาดเจ็บเนี่ยเรามีประวัติในการลื่นตกหกล้มหรือไม่นะคะการให้ความรู้แน่นอนนะคะต้องให้ความรู้ที่ญาติ สำคัญมากแล้วก็กำหนดให้เป็นมาตรฐานในการปฏิบัตินะคะแล้วก็พูดถึงว่าเราจะตรวจเยี่ยมเนี่ยตอนนี้ก็มีการดูเรื่องของ fall นะคะเราก็จะบูรณาบูรณาการไปกับนะคะการตรวจเยี่ยมอื่นๆนะคะเช่นแผลกดทับหรืออะไรทุก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะแล้วก็ปรับแนวปฏิบัติให้เป็นไปตามที่มันควรจะเป็นณเวลานั้นเช่นตอนนี้ผู้ป่วยได้รับยาอะไรบางอย่างนะคะที่คุณหมอสั่งมาแล้วก็มันมีโอกาสเสี่ยงสูงขึ้นเราก็อาจจะต้องเปลี่ยนป้ายนะคะเป็นเอาละ high risk นะคะอะไรอย่างนั้นเป็นต้น แล้วก็ปรับสิ่งแวดล้อมของผู้ป่วยเนี่ยนะคะให้เป็นไปตามเฉพาะบุคคลนะคะคงไม่ใช่เหมาโหลถูกกว่านะคะแล้วก็ควรจะปรับยานะคะที่อาจจะทำให้ผู้ป่วยเกิดปัญหาคือต้องคุยกันระหว่างสาสาขานะคะแล้วใน monitoring เนี่ยเราก็ต้องดูจำนวนผู้ป่วยที่ลื่นตกหกล้มทั้งหมดและการบาดเจ็บที่เกิดจากการลื่นตกหกล้มนะคะ pitfall ที่เราพบก็คือว่า เราขาดการนะคะระบุความต้องการเฉพาะรายของผู้ป่วยจึงทำให้การดูแลของพวกเราเนี่ยไม่ตรงกับผู้ป่วยแต่รายก็ก็จะเกิดความอันตรายขึ้นนะคะแล้วก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับญาติเวลาที่ญาติอยู่ด้วยเนี่ยไม่ได้เน้นความสำคัญดังนั้นเนี่ยเราก็จะพบว่าเมื่อญาติไม่ทราบนะคะก็จะไม่ได้ช่วยเราในการดูแลผู้ป่วยนะคะค่ะ